เอาละครับผม เราไม่เสียเวลากันนะท่านผู้ชมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ในส่วนของ Elite Squad นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยนิดนึงนะฮะมีหลายคนสงสัยว่าถ้าเล่นเกมนี้เนี่ยตัวละครตัวไหนเนี่ย Soldier ที่คุณมีนะครับมีเยอะมากมายมากมายเหลือเกินนะครับผมบางคนเนี่ยหลายคนก็ไม่ได้เป็นสายเปย์อยากจะทราบว่านะครับผมเราควรจะมุ่งเน้นตัวไหนก่อน แต่นี่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือหัวข้อที่มีชื่อว่า5 Soldier นะครับผมที่มีความเก่งกาจมากๆที่คุณควรจะปั้นตอนช่วงต้นเกมนั่นเองไม่ว่าจะเป็นสายฟรีนะฮะหรือว่าสายเปย์เนี่ยควรจะมองนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายเปย์แบบยอมจ่ายไม่อั้นอยู่แล้วเพื่อที่จะโอเปอเรเตอร์ที่คุณชอบ คุณก็ปั้นตัวนั้นไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าต้องการความเก่งกาจด้วยนะครับผมซึ่งสายเปย์เนี่ยยังไงมันก็ตัวละครที่คุณได้มันก็เก่งอยู่แล้วล่ะแต่เนี่ยจะค่อนข้างอิงสำหรับคนที่เล่นแบบชิลๆนะครับสายฟรีนะครับผมหรือว่าเติมเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรแต่อยากจะได้ตัวละครที่เก่งกาจที่จะใช้ลงในส่วนของการไล่เก็บด่าน PVE แล้วก็ชนะ Arena ใน PVP นั่นเองก็มาดูกันได้เลยนะครับตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะฮะอย่างสูงเลยอันดับหนึ่งตลอดกาลตอนนี้เลยนะฮะในช่วงของ meta นี้มีตัวที่มีชื่อว่า Iron Claw Iron Claw ตัวนี้นะฮะคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเป็นแนวหน้าที่มีความสามารถในเรื่องของการ debuff คู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมคือลดได้อย่างหนักหน่วงสุดๆนะครับท่านผู้ชมควรที่จะมี Iron Claw นะครับผมเก็บจนถึงในส่วนของระดับ4ดาวก็จะเห็นนะฮะว่าสามารถปลดนะครับเงื่อนไขออกมาได้2อย่างก็คืออันแรกคือ Wolf Wolf เนี่ยคือการ debuff ครับทำให้ลดในเรื่องของการต้านทานลดลง 65% แล้วก็ลดเกราะของคู่ต่อสู้ลง 40% นะครับผมสำหรับ ศัตรูทั้งหมดเลยของฝั่งคู่ต่อสู้นะฮะเป็นเวลาถึง10วิอันนี้คือรู้สึกว่าเลเวล2ดาวก็น่าจะได้แล้วนะปลดได้แล้วนะครับในส่วนของ Iron Claw แล้วพอมาเป็น4ดาวเนี่ยก็จะปลดความสามารถที่2ที่มีชื่อว่า Deep Strike ตรงนี้เองนะครับผมต้องบอกนะฮะว่าเป็นความสามารถนะครับผมในเรื่องของการลดเขาเรียกอะไรไงถ้าเกิดสมมติว่าคู่ต่อสู้กำลังที่จะใช้ความสามารถของพวกเขานะครับจะเป็นการลด 80% นะฮะ ability power ของคู่ต่อสู้คนนั้นลงนะครับผมเป็นเวลา5วินาทีด้วยกัน นะซึ่งตรงนี้เนี่ยความสามารถนี้เนี่ยจะลดทุกๆจะสามารถใช้ได้ทุกๆ5วินาทีตรงนี้นะครับผมก็คือใช้ตอน1คนไม่ใช่ใช้ทั้งฝูงของคู่ต่อสู้ตรงนี้คือเธอถามว่าดียังไงตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเกิดใครได้เจอในส่วนของทาชังก้ายิงแรงจัดเลยแล้วจังหวะนั้นเองเนี่ย Iron Claw มีในส่วนของ skill Deep Strike พอดีก็จะเป็นการ debuff ครับให้การยิงของท่านหลอดทาชังก้าเนี่ยลดความแรงของการยิงลงนะฮะ ability power ลดลงไป 80% นี่คือตัวอย่างนะฮะอย่างง่ายๆที่สามารถใช้ได้นี่คือตัวที่1ครับที่คุณควรจะมีเป็นอันดับ1มีชื่อว่า Iron Claw ย้ำนะชื่อว่า Iron Claw นะฮะหน้าตาสะสวยด้วยใส่หมวกใบเล่สีแดงนะครับตัวที่2นะครับที่ท่านผู้ชมควรจะมีนะฮะหรือว่ามันได้อยู่แล้วถ้าเกิดคุณเล่นเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวละครที่มีในส่วนของบัคนั่นเองครับบัคเนี่ยคุณสามารถหา Intel ได้ง่ายๆจากไหนจากการเล่นทุกวันถ้าคุณทำ Daily Objective ครบนะครับคุณก็จะได้ Intel ของบัควันละ5สะสมไปเรื่อยๆนะฮะของผมเนี่ยไม่ได้เติมเลยนะครับบัคตัวนี้ตอนนี้เนี่ยเล่นมาได้ประมาณ2อาทิตย์กว่าก็ถึง5ดาวเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้คำถามคือความสามารถของบัคอยู่ตรงไหน ก่อนที่จะพูดถึงความสามารถต้องบอกว่าโดยธรรมดาแล้วปืนของบัคแทบที่จะเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะแรง อันดับต้นๆของเกมนี้นะครับในส่วนของ Soldier ทั้งหมดที่มีดังนั้นบัคเนี่ยแค่เรื่องปืนคุณก็ไว้ใจได้แล้วนะครับเป็นตัวโจมตีประจำทีมนั่นเองอ่ะพูดถึงความสามารถกันดีกว่าเมื่อความสามารถเต็มนะครับผมบัคเนี่ยจะทำการปาระเบิดนะครับผมใส่ตัวละครที่มี Weapon Power ของคู่ต่อสู้ที่สูงที่สุดก็คือง่ายๆคือเป็นตัวที่ aim นะฮะโจมตีเอาความสามารถเนี่ยใส่ในตัวละครที่มีการโจมตีแรงของฝั่งคู่ต่อสู้ซึ่งจะมีรัศมีการระเบิดอยู่ที่4เมตรนะครับผม แล้วก็ ลูกระเบิดตัวนี้ มีความแรงอยู่ที่ 70% ของ ability ของตัวของบัคตรงนี้ก็ท่านก็ดูเองแล้วกันครับอย่างเคสของผม ability power อยู่ที่ 2,400 ง่ายๆคือถ้าเป็นเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ 1,700 damage ถามว่าแรงไหมถือว่าพอใช้นะครับผมไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าด้วยความที่มันฟรีด้วยความที่ว่าคุณสามารถพัฒนาตัวมันเรื่อยๆระเบิด frag grenade ของทางด้านบัคเองก็ถือว่าใช้ได้ในการที่จะกดข่มคู่กับปืนของคุณที่ยิงแรง มา ความสามารถที่ 2 Skeleton Key ปลดตอน 4 ดาวนะครับของบัคตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าในขณะที่ทำการ reload นะครับการยิงนะฮะ2ช็อตแรกนะครับผมจะเป็นการใช้กระสุนในส่วนของ Skeleton Key ยิงออกไปซึ่งนะฮะ เป็นการ deal damage อยู่ที่ 20% ของability damage ของคุณนะครับผมใส่คู่ต่อสู้ที่อยู่ในรัศมีของการโดน Skeleton Key นั่นเองถ้าเกิดใครเล่น Rainbow ก็จะรู้ว่านี่คือลูกซองเล็ก อ่ะทีนี้ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าในส่วนของทางด้านweapon power ของคุณเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไอ้ ability damage ของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ก็ตามนั้นถ้าถามว่าดีไหมก็เป็นจังหวะต่อเนื่องจากการที่คุณนั้นทำการ reload กระสุนเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกนะฮะว่าอยู่ที่ปืนของคุณด้วยแหละถ้าปืนคุณแรงนะครับผมคุณอัพดาวเยอะบัคจะเป็นตัวหนึ่งที่คอย deal damage ให้กับทีมของคุณได้อย่างยอดเยี่ยมนี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่ควรจะมีในทีมนะครับก็เป็นบัคนั่นเองอันนี้คือตัวที่2ต่อมาตัวที่3นะครับผมถ้าเกิดใคร ได้เล่นบ่อยๆนะครับในส่วนของ Arena เป็นประจำอยู่แล้ว คุณจะมีโอกาสได้ผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทอมรีดทอมรีดตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างให้ความสนใจนะครับทอมรีดตัวนี้ต้องบอกนะครับว่าใครเล่น Arena บ่อยๆเปิดกล่องเยอะๆคุณก็จะมีสิทธิ์ที่จะดันในส่วนของทอมรีดได้ประมาณ4ดาวได้อย่างสบายๆทอมรีดนะครับเป็นในส่วนของตัวที่ไม่ได้ช่วย heal หรอกแต่ว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องของการ support Support ในเรื่องของอะไรครับ support ในเรื่องของการชาร์จ ability ของเพื่อนร่วมทีมแบบสุ่ม เมื่อหลอดเขาเต็มในเรื่องของความสามารถในการใช้ในส่วนของ Tech Warfare ขึ้นมา Tech Warfare เนี่ย ก็จะเป็นการสุ่มไปเลย 1 ตัวของทีมเรานะครับว่าเขาชาร์จเนี่ยให้ไปเลยหลอดชาร์จเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าให้ไปเลย 70%ซึ่ง เงื่อนไขต่อมาของ Tech Warfare ก็คือว่าถ้ามันเต็มพอดี นะครับผม มันจะทำให้ในส่วนของทั้งทีมของเรานะครับผม โดน damage นะครับน้อยลง 15%เป็นเวลา 5 วิ มันกลายเป็นว่าอะไรครับ มันกลายเป็นว่าถ้าเกิดสมมุติว่า Tech Warfare ตัวนี้ นอกจากจะช่วยทำการเร่ง skill ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้ว ถ้าเพื่อนร่วมทีมคนนั้นที่ได้ในส่วนของ Tech Warfare จากทางด้านในส่วนของทอมลีดพอดี ก็จะเป็นการเพิ่มการป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีม 15% เป็นเวลา 5 วิ อันนี้มีผลเยอะมากๆนะครับกับศึกหนักในเรื่องของ Arena หรือว่าในส่วนของการเล่นโหมดเนื้อเรื่องของ PVE นั่นเอง ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจสุดๆในส่วนของทอมลีด ความสามารถที่2นะฮะปลดตอนสีดำเหมือนเดิม มีชื่อว่า Cyber Security ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่า พันธมิตรของเราเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับโดนใบ้ปุ๊บไม่ว่าจากอะไรก็ตามแต่นะฮะ เพื่อนนะครับผมนะครับ จะได้รับในส่วนของการปกป้องนะครับผม100% ability power ของเราไปปกป้องเขาในทันที คืออันนี้คือถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ดีมากๆ ในส่วนของการ support เพื่อนร่วมทีม ดังนั้นใครก็ตามที่กำลังมองหานะครับผมตัวที่ช่วย ประคับประคองให้ทีมอึดขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังช่วยเร่งในเรื่องของ ความสามารถ ในการ re skill ให้ใช้ได้เร็วขึ้นทอมลีดคือหนึ่งในตัวที่คุณต้องมีในทีมเช่นกันอ่ะ อันนี้คือตัวที่ 3 นะครับ ชื่อว่าทอมลีดหน้าตาของแกเป็นแบบนี้ ตัวต่อไปครับผมต้องบอกนะฮะว่าเป็นตัวที่ จะเป็นตัวที่หาจะหาว่ามันหาง่ายช่วงต้นเกมมันก็ใช่เพราะว่าเขาแจกฟรีนะครับ แต่ว่าช่วงกลางเกมมันจะหายากนิดหน่อยอาจจะต้องเติมตังค์นิดนึง แต่ว่าเป็นตัวที่ ผมค่อนข้างแนะนำนะครับผม ให้มีในทีมเหมือนกันเป็นตัวที่ทำ damage ชื่อของเขานะครับคุณผู้หญิงท่านนี้ชื่อว่า Ning Wang Ning Wang ครับเป็นมือ sniper ตัวทำ damage technician นะครับผมให้กับทีม ตรงนี้เนี่ยผมเอาไปเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเล่นหลักด้วย เพราะว่าแกยิงดีเหลือเกินนะฮะ โดยเรื่องของปืนเนี่ยต้องบอกนะครับว่ายิงในส่วนของพวกแท้งเนี่ยแหก skill ที่ใช้เนี่ยจัดการพวกแท้งนะครับผมแล้วคนที่อยู่แนวหลังของแท้งได้อย่างยอดเยี่ยม มันเกิดจาก skill ที่มีชื่อว่า piercing round piercing round ครับผมก็อย่างที่บอกฮะเป็นในเรื่องของการยิงแบบทะลุทะลวงนะครับเมื่อชาร์จครบนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยจะทำการ deal damage 100% ability damage นะครับผมแล้วทำให้พวกเขาเลือดไหล นอกจากนี้นะครับผมยังเพิ่มในเรื่องของ ability power เข้าไปอีก3เป็นเวลา 3 วินะฮะตอนที่โดนตกกระทบครับผมแล้วก็ทะลุไปโดนคู่ต่อสู้ที่อยู่ด้านหลังด้วยเช่นกันครับผมก็โดนในส่วนของ 140% damage ถ้าเกิดใครอยู่ด้านหลัง ถ้าเกิดว่า piercing round เอาง่ายๆคือยิงแท้งเจ็บไม่พอนะครับมันทะลุไปแนวหลังใส่คู่ต่อสู้นะครับผมที่อยู่ด้านหลังเป็น scope เล็กๆ มันจะมี radius ของมันอยู่เล็กๆ แต่ถ้าอยู่เนี่ยคือโดนแน่นอนแล้วมันเจ็บมากอ่ะง่ายๆคือใครอยู่หลังของ ของตัวแท้งนะครับแล้วโดน Piercing Round ร้องจากกันทุกตัว รับรองว่าแทบจะสลบกันเลยทีเดียวนะครับ พอ จบตรงนี้ในเรื่องของ Piercing Round skill ที่ 2 มีชื่อว่า Pin Down นะครับ อันนี้ก็คือปลดตอน 4 ดาวเนี่ย ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ย target นะครับผมมีเลือดต่ำกว่า 20%นะครับผม นะก็เขาเรียกว่าไง ก็สามารถที่จะ root นะฮะก็คือ ขึงเข้าไว้ได้เป็นเวลา 10 วิ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสามารถต่อเนื่องนะครับผมเพื่อทำให้สร้างความต่อเนื่องของเขาเรียกอะไร Ning Wang นะครับผมให้สามารถยิงซ้ำได้ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเฉยๆ แต่ว่าทีเด็ดเนี่ยมันอยู่ที่ piercing round แต่แรกแล้ว ดังนั้น ใครสามารถปลด Ning Wang มาได้นะครับผมใช้แทนไอแซคไปเถอะไอแซคเนี่ยเฉยๆเลย แต่ถ้าเกิดคุณมี Ning Wang คุณเอา Ning Wang เข้ามาในทีมแทนไอแซคอันนี้ผมบอกง่ายๆนะ ประมาณนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้อันนี้คือตัวที่ 4 ชื่อว่า Ning Wang ส่วนตัวที่ 5 ผมแถมแล้วกัน เรียกว่าแถมแล้วกันนะครับผมตัวที่ 5 ตรงนี้เนี่ยคือผมอยากจะบอกว่าจริงๆมันมีตัวที่ผมชั่งใจอยู่ เพราะว่าบทว่าจะหาง่ายก็หาง่าย บทว่าจะหายากก็หายาก ผมได้ตัวนี้มาช่วงต้นเกม จากการเติมตังค์ ที่มันมีโปรโมชั่นไม่กี่บาทของมันนะครับ นั่นก็คือมอนตี้นั่นเองมอนตี้เป็นตัวแท้งนะครับผมมอนตี้เป็นตัวแท้ง คุณนะฮะถ้าเกิดคุณมีมอนตี้เนี่ยผมอยากจะให้คุณมีมอนตี้ถึงประมาณ 4 ดาวก็พอนะครับแล้วก็ใช้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมจนถึงช่วงกลางเกมได้อย่างสบายๆ แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มเล่นนานขึ้นเดี๋ยวมันจะมีตัวแท้งตัวอื่นที่ดีขึ้นมาแทนที่อาจจะใช้เป็น Iron Claw คู่กับ Iron Claw เลยก็ได้ อ่ะฮะ คำถามคือทำไมผมแนะนำมอนตี้เป็นตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของเลอล็อกส์นะครับผมก็คือหินผาถ้าแปลเป็นไทย ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการ taunt นะครับผมคู่ต่อสู้ที่อยู่ใกล้ที่สุด 2 ตัวเป็นเวลา 5 วิ นอกจากนั้นแล้วนะครับตอนที่คุณใช้ skill เลอล็อกส์เนี่ยหรือว่าตั้งโล่แบบแข็งขันนะครับผม ตรงนี้จะเป็นการลด damage จากคู่ต่อสู้ที่ยิงใส่มอนตี้ถึง 85%คือเป็นอะไรที่ดีมาก ต้องบอกนะครับว่าการ taunt เนี่ยมันทำให้คู่ต่อสู้ ไม่สามารถที่จะใช้ skill ในขณะนั้นได้ด้วยในขณะที่กำลังโดน taunt อยู่นะครับหรือว่าโดนแบบยั่วยุอยู่นั่นเอง ถือว่าเป็น skill ที่ขัดจังหวะคู่ต่อสู้ได้ แล้วเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองสูงมาก 2 ตอนที่ ปลดในส่วนของ 4 ดาวแล้วเนี่ยจะได้ในส่วนของ passive ability ที่มีชื่อว่า heavy heavy นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นนะฮะว่าทุกๆเลือด 25%ที่หายไป ความแข็งแกร่งแข็งทุยแข็งแกร่งฮะขออภัย แข็งแกร่งฮะจะเพิ่มขึ้น 100%มันกลายเป็นว่า 25%สุดท้ายของเลือดของคุณ คุณจะมีเกราะที่เพิ่มขึ้นถึง 300% 300%ครับ ถ้าไม่ใช่ว่าคู่ต่อสู้มี skill ที่สามารถเจาะเกราะได้แบบ Ning Wang หรืออะไรก็ตามแต่นะฮะ ที่แบบหรือว่าจะเป็น Sam Fisher ที่ยิงหัวเนี่ย คือแทบเรียกได้ว่าเป็นอมตะช่วงท้ายเกมเป็นอย่างมากครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น skill passive ที่ทำให้มอนตี้เนี่ยควรมีอยู่ในทีมของคุณช่วงต้นเกมช่วงกลางเกมนะครับผมหรือว่าเล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะถ้าเลเวลเยอะค่อยว่ากัน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงแรก ๆที่คุณเล่น คุณยังไม่มีตัวแท้งตัวอื่นที่ไว้ใจได้ แนะนำครับอัพมอนตี้อัพเกราะมอนตี้ไปอาวุธช่างหัวมันนะครับเพราะหน้าที่ของมอนตี้คืออะไรแท้งจ๋าจ๋า ยื้อเวลาจัดๆเพื่อให้ ฝั่ง ของคุณเนี่ยใช้ในเรื่องของ skill หรืออะไรก็แล้วแต่ของคุณ กระทืบกระทันใส่คู่ต่อสู้ได้แน่นอน นี่แหละฮะนี่แหละฮะนี่คือ 5 ตัวหลักนะครับผมที่ผมแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะดังนั้นเรามาทวนกันดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมตั้งแต่ต้น 1 ครับ Iron Claw Iron Claw ฮะผู้หญิงท่านนี้เลยครับผม Iron Claw นะครับแล้วตัวที่2นะฮะที่ผมแนะนำมีอะไรอีกนะ ตัวที่ 2 ที่ผมแนะนำนะครับผม มีเป็นในส่วนของทางด้านทอมรีดปะ ตัวที่2ทอมรีดครับผม นี่ครับผู้ชายท่านนี้ทอมรีด ถือว่าดีมากนะครับทอมรีดนะครับผมทอมรีดย้ำนะฮะ ทอมรีดหน้าตาแบบนี้ 3 บัคครับ จาก Rainbow Six บัคถือว่าดีนะฮะถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็หาง่ายด้วยแค่เข้ามาเล่นเกมเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆทุกวันนะครับผมทำให้ครบ Objective ของ Daily Mission ของมัน ตัวที่ 4 ครับ Ning Wang Ning Wang เนี่ยก็จะมีในส่วนของทางด้านmission นะครับผมนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ Objective ที่สามารถเคลียร์และได้ Intel ของ Ning Wang มาปลดได้ถึง 4 ดาวไม่น่าจะยากเย็นเท่าไหร่ Ning Wang อันนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำเหมือนกันแล้วก็ไปถึงตัวสุดท้ายครับ มอนทเนอร์นะฮะมอนตี้ของเรานั่นเองจาก Rainbow Six อีกครั้งหนึ่งนะตัวนี้ ก็ได้มาก็เอามาเป็นแท้งเลยครับผมช่วงต้นเกมอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ครั้งต้นนั่นเองอ่ะทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้นะฮะก็ครบแล้วสำหรับในส่วนของ 5 Soldiers นะครับผมใน Elite Squad ที่คุณควรปลุกปั้นมันให้เก่งกาจสามารถขั้นต่ำ4ดาวให้ดีคือ 6 นะครับผมแล้วก็บางตัวเนี่ยมันจะมีความสามารถตอนที่ปลดล็อกตอน 8 ดาวด้วยซึ่งผมขอข้ามไปในอนาคตเพราะว่ามันเป็นช่วงท้ายๆนะครับผมหรือว่าเป็นแบบในส่วนของhigh tier ละซึ่งเป็น tier สูงแล้วอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของอนาคตเพราะว่าตอนนี้เองผมก็ต้องเก็บข้อมูลด้วยเช่นกันอ่ะใครมีคำถามนะครับผมหรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์ หรือข้อสงสัยเกี่ยวกับ Elite Squad อะไรเนี่ยก็ลองทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ละกันเนาะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ กับ เกม Elite Squad ที่ Mad Duck Ranger เลยครับยังไงวันนี้กลับลาแต่เพียงเท่านี้สวีดัสนะฮะทุกท่านสวัสดีครับ โอ้ yeah.